สวัสดีครับ รถเข้ามาหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota Altis ปี 14 นะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วนะจ๊ะ 14 สีสวยกิฟสีขาว ราคาถูกถูก300,000 กว่าบาทนะจ๊ะ รถสวยนะจ๊ะ นะครับ ดูข้างในกันนิดนึง แวบนี่เป็นไงล่ะ เทคนิคใหม่เบาะสีครีมนะจ๊ะ เบาะสวยพร้อมใช้นะจ๊ะ รถเดิมๆหมดเลย ไม่มีอุบัติเหตุ นะครับ รถสวยพร้อมใช้ นะจ๊ะ ล้อเดิม แม็กเดิมนะครับ รถสวยสีขาวเดิมๆนะจ๊ะ มาดูกันได้นะจ๊ะ อ่ะไปดูอีกคันหนึ่งนี่คันนี้ก็ขาย คันนี้พี่เขาบอกว่าเอา60,000พอ นะครับโคโร นา <laughs> โคโรนาเออนะ นี่คันหนึ่งนี่ฝากด้วยอีกคันหนึ่ง149 149,000นะ ฝากด้วยอีกคันหนึ่ง คันนี้อีกคันหนึ่งเนี่ย ฝากด้วยเนี่ยมาด้า2เนี่ย อ่ะนี่รถเข้ามาอีกคันหนึ่งเมื่อวานถ่ายไปแล้ว แต่ว่ามีคนอยากดู รอบๆคันนะจ๊ะ รถปี 11 ขายอยู่199,000เท่านั้น โคตรถูกโคตรถูกนะครับ รถน้องฝ้ายมา turn เบนซ์ออกไปนะจ๊ะ น้องฝ้ายใช้คนเดียวไม่มีอุบัติเหตุนะจ๊ะ นะครับ ใครซื้อตอนนี้เดี๋ยวให้เบอร์น้องฝ้าย <laughs> น้องฝ้ายนอกจากน่ารักแล้วยัง เงินเดือนเยอะด้วย นะซื้อเบนซ์ด้วยตัวเองอ่ะโอ้โหเป็นไงล่ะเบนซ์คันละล้านอ่ะ ซื้อคนเดียวอ่ะ เงินเดือนหลายหมื่นนะครับ แล้วก็เอาคันนี้มา turn รถเราเมื่อวานนะจ๊ะ น้องรถนี้รถน้องฝ้ายเลยนะ สวยนะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายทะลุดิ นี่เป็นไงล่ะเทคนิคใหม่นะครับ เจาะทะลุกระจก <laughs> นะครับ ข้างในสวยเบาะหนัง นะจ๊ะ เดี๋ยวฮะให้เบอร์ให้ไลน์น้องฝ้ายไปคุยด้วย ใครมาซื้อ <laughs> นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ